ดิฉันจะมานำเสนอรายงานการเปลี่ยนแปลงภาคพื้นโลกดังต่อไปนี้ค่ะ แผ่นเปลือกโลกคือแผ่นหินแข็งขนาดใหญ่ที่ประกอบเป็นพื้นผิวโลกชั้นนอก ซึ่งรวมถึงเปลือกโลกและเนื้อโลกส่วนบน ธรณีภาค แผ่นเปลือกโลกเกิดขึ้นจากแผ่นหินที่แข็งตัวจากการระบายความร้อนภายในโลก และแตกออกเป็นหลายชิ้นที่ลอยอยู่บนชั้นแอสโทโนสเฟียร์ ซึ่งเป็นชั้นหินกึ่งหลอมเหลวที่อยู่ด้านล่าง ทำให้แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่และโต้ตอบกันอยู่ตลอดเวลา ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยา เช่น แผ่นดินไหวภูเขาและภูเขาไฟ แผ่นเปลือกโลกคืออะไรแผ่นหินแข็งขนาดใหญ่ เป็นส่วนประกอบของพื้นผิวโลกที่เป็นชั้นแข็ง หนา และมีขนาดหลากหลายตั้งแต่ไม่กี่ร้อยกิโลเมตรไปจนถึงหลายพันกิโลเมตร โครงสร้างของธรณีภาค แผ่นเปลือกโลกคือส่วนหนึ่งของธรณีภาค ลิโตสแฟร์ ซึ่งเป็นชั้นนอกสุดของโลกที่แข็งและเย็นกว่าชั้นที่อยู่ด้านล่าง โดยประกอบไปด้วยเปลือกโลกและเนื้อโลกส่วนบนสุด ประเภทของเปลือกโลก มีสองประเภทหลักคือเปลือกโลกภาคพื้นทวีปซึ่งมีความหนาแน่นน้อยกว่า ประกอบด้วยหินแกรนิตและเปลือกโลกภาคพื้นสมุทรซึ่งหนาแน่นกว่าและประกอบด้วยหินบะซอลต์ แผ่นเปลือกโลกเกิดจากการแตกตัวของธรณีภาคชั้นผิวแข็งของโลกหรือธรณีภาคได้แตกออกเป็นแผ่นเปลือกโลกหลายแผ่น การเคลื่อนที่บนแอสโทโนสเฟียร์แผ่นเปลือกโลกเหล่านี้จะลอยตัวและเคลื่อนที่อยู่บนชั้นแอสโทโนสเฟียร์ แอสเทโนสแฟร์ ซึ่งเป็นชั้นเนื้อโลกที่มีความร้อนและยืดหยุ่นกว่าการพาความร้อนในเนื้อโลกความร้อนจากแก่นโลกทำให้เกิดการหมุนเวียนของหินหนืดในชั้นเนื้อโลก การพาความร้อนซึ่งจะดันให้แผ่นเปลือกโลกที่อยู่ด้านบนเคลื่อนที่ออกไปในทิศทางต่างๆ การเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟบริเวณที่แผ่นเปลือกโลกมาบรรจบกันสามารถทำให้เกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดและการยกตัวของแผ่นดิน การเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศ เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างของทวีป มหาสมุทรและก่อตัวเป็นเทือกเขา เนื้อโลกชั้นเนื้อโลกส่วนบนสุดมีสถานะเป็นของแข็งอยู่ชั้นล่างของธรณีภาคชั้นเนื้อโลกส่วนบน หรือฐานธรณีภาคประกอบด้วยหินส่วนใหญ่อยู่ในสภาพหลอมละลาย เรียกว่าแมกมาชั้นเนื้อโลกส่วนกลาง ประกอบด้วยหินหนืดที่มีควาร์ตหนืดมากกว่าเนื้อโลกชั้นบนเปลือกโลกชั้นเปลือกโลกภาคพื้นทวีป เป็นเปลือกโลกที่รองรับส่วนที่เป็นพื้นทวีป เรียกว่าไซอัลเปลือกโลกภาคพื้นมหาสมุทรเป็นเปลือกโลกที่อยู่ใต้มหาสมุทรเรียกว่าไซมาแก่นโลกชั้นแก่นโลกส่วนนอกประกอบด้วยเหล็กและนิกเกิลในสภาพหลอมแก่นเนื้อโลกส่วนในประกอบด้วยชั้นที่เป็นชิ้นแข็ง มีความหนาแน่นมากในชั้นนั้นประกอบด้วยเหล็กและนอกเกิล รอยเลื่อนของโครงสร้างเปลือกโลกแบ่งเป็น3ประเภทหลัก ตามทิศทางการเคลื่อนที่ คือรอยเลื่อนปกติ normal fault ที่เกิดจากแรงดึงทำให้หินเพดานเลื่อนล ง รอยเลื่อนย้อน reverse fault ที่เกิดจากแรงบีบอัดทำให้หินเพดานเลื่อนขึ้น และรอยเลื่อนตามแนวระดับ strike slip fault ที่หินทั้งสองข้างเคลื่อนที่ในแนวราบ นอกจากนี้ยังมีรอยเลื่อนเฉียง oblique fault ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ผสมทั้งในแนวดิ่งและแนวราบประเภทของรอยเลื่อน1รอยเลื่อนปกติ normal fault ลักษณะ เกิดขึ้นเมื่อมีแรงดึงทำให้เปลือกโลกแยกตัวออกจากกัน ผนังด้านบนของรอยเลื่อนจะเลื่อนลงเมื่อเทียบกับผนังด้านล่างตัวอย่าง เกิดขึ้นในบริเวณที่แผ่นเปลือกโลกกำลังขยายตัว 2 รอยเลื่อนย้อน reverse fault ลักษณะ เกิดจากแรงบีบอัดทำให้ชั้นหินหดสั้นลงผนังด้านบนของรอยเลื่อนจะเลื่อนขึ้นและปิดทับบนผนังด้านล่างรอยเลื่อนย้อนมุมต่ำ thrust fault หากรอยเลื่อนย้อนมีมุมเท ความชัน น้อยกว่า 45 องศาจะเรียกว่ารอยเลื่อนย้อนมุมต่ำ 3 รอยเลื่อนตามแนวระดับ strike slip fault ลักษณะ เกิดจากการเคลื่อนที่ในแนวราบโดยที่แผ่นเปลือกโลกสองฟากเคลื่อนที่ผ่านกัน โดยไม่มีการยกตัวหรือลดระดับชนิดย่อย รอยเลื่อนขวาเข้า right lateral fault พื้นที่ฝั่งขวาของรอยเลื่อนเคลื่อนที่เข้าหาผู้สังเกตรอยเลื่อนซ้ายเข้า left lateral fault พื้นที่ฝั่งซ้ายของรอยเลื่อนเคลื่อนที่เข้าหาผู้สังเกตตัวอย่าง รอยเลื่อนซานแอนเดรียสในสหรัฐอเมริกาเป็นตัวอย่างของรอยเลื่อนประเภทนี้ 4 รอยเลื่อนเฉียง oblique slip fault ลักษณะ เป็นรอยเลื่อนที่มีการเคลื่อนที่ผสมผสานทั้งการเลื่อนในแนวดิ่ง dip slip และการเลื่อนในแนวราบ strike slip ในเวลาเดียวกัน นางสาวชยานันท์ เผือกไทยสงฆ์ชี้นมทยมสอึกสอาปีที่เศษ5ส่วน4เลขที่ 26 ขอจบการนำเสนอรายงานการเปลี่ยนแปลงทางธรณีภาคเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ